ตรงนี้ใช่ไหมที่เราอ่ะจะกางเต็นท์นอนกัน เพราะว่ามันอยู่ติดน้ำเลยพอดี จะพาพี่โน่ไปทานอาหาร โอมากาเสะไทย
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Follow me กับคู่หูคู่ซี้พี่นีโน่เมทนีและพี่ปุ้ยพี่มนต์วันกับทริปพิเศษเที่ยวแบบ New Normal ซึ่งเป็นการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอนจ้า และความพิเศษในวันนี้ก็คือ ระหว่างเดินทางกลับจากระยอง ก็ต้องผ่านจังหวัดยอดฮิตอย่างชลบุรีอยู่แล้วไหนๆก็ไหนๆนะเนาะคู่ซี้ก็ไม่ทำให้เสียเที่ยว แวะเลี้ยวหาอะไรทานกันที่คาเฟ่เปิดใหม่ใส่ใจครอบครัว อย่างทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มมารีวิวหน่อยว่าอาหารเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่นีโน่พี่ปุ้ย
เอาละครับจากระยองเราแวะมาชลบุรีกองทัพเดินด้วยท้องจริงๆ
ค่ะ ก็โหอร่อยมาก อิ่มมาก
เราก็เลยมาที่นี่ครับทำฟาร์มดีฟาร์มนะครับเขาใช้เพี้ยนเสียงจากภาษาของคนชลบุรีที่เรียกว่า
ใช่ค่ะ คือมาจากคำว่าทำความดี
ความ เป็น farm and cafe ด้วย แล้วที่นี่ก็จะมีอาหาร
สุดยอดเลยพี่โน่เมื่อกี้ปุ้ยทานไปหลายอย่างมาก
อร่อยไหม แล้วที่ชอบก็คือเนี่ยพิซซ่านะแนะนำพิซซ่าก็ใช้ ingredient ใช้วัตถุดิบอะ
ค่ะ
ชีสก็ชีสอย่างดีอร่อยมากกัดนี่ยืดหยุ่มขนมนี่ก็อร่อย
อาหารอร่อยสลัดดีผักดี
อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นชื่อเพราะทำไมสลัดเขาปลูกเอง
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เป็นไฮโดรโปนิกกึ่งปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลูกในน้ำนิ่งด้วย
คอนเซปต์เขาก็ดีหลากหลายเลยเขาบอกว่าเขาใช้เรื่องของภรรยาเขาเนี่ยมาทำคอนเซปต์
ดีมากแล้วก็ คือ
เมียเขาเนี่ยนะคะเวลาไปไหนเนี่ยไม่อยากเสียตังค่าเข้าเพราะฉะนั้นที่นี่ค่าเข้าฟรี
ฟรี
และที่สำคัญเขามีลูก3คนเพราะฉะนั้นเวลาลูกไปไหนลูกจะต้องอยู่ล้อมรอบตัวเมียและอยู่อย่างปลอดภัยกิจกรรมก็เลยมีหลากหลาย
หลากหลายให้มีของเล่น 3 เมียบอกว่าห้ามร้อนเขาก็มีห้องแอร์อย่างที่
สำหรับเด็กๆมีของเล่น ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ทำไว้เย็นฉ่ำเลย
ใช่ใช่
นะแล้วก็4
สี่คือมีกิจกรรมสำหรับเด็กด้วยค่ะอย่างเช่นมีการให้อาหารเป็ดไก่แพะอะไรอย่างเงี้ยกระต่ายอะไรมีเยอะแยะเลยแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กเนี่ยรู้จักปลูกผักที่สำคัญช้อปปิ้งผักกลับบ้านได้ด้วย
ใช่แล้วไอ้กิจกรรมต่างๆที่คุณมาเรียนรู้เขามีคอนเซปต์คือให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สอน
สอนเองครับผม
ทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มอำเภอเมืองชลบุรี ตั้งอยู่บนพื้นที่ 11 ไร่ กับคอนเซปต์ที่จะทำให้ทุกวันหยุดมีความหมาย ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการจะพาบุตรหลานมาปล่อยพลัง มีคาเฟ่ที่รวบรวมอาหารไว้หลากหลายเมนูมาก แล้วก็ยังมีฟาร์มที่สามารถทำกิจกรรมมากมาย อย่างเช่นบ้านต้นไม้ สนามเด็กเล่น สวนผักไฮโดรโปนิกส์มีบริการเช่าจักรยานแล้วก็สัตว์นานาชนิด ให้ทุกคนนั้นได้สนุกกับการให้อาหารเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆ หรือว่าผู้ที่สนใจ เรียกว่าเป็นการทำความดีด้วยการทำฟาร์มดีอย่างแท้จริงเลยจ้า
ให้อาหารให้อาหารให้อาหารนี่นี่นี่เอานี่ใส่นี่
มีหยอดเหรียญ
เป็นอาหารเป็ดอ่ะใส่ไป
เวลาเรียกเป็ดเรียกไง
กาบกาบ
ไม่มา
ทำไมอ่ะ
เวลาเรียกเป็ดต้องเรียก
คำว่า
yes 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 yes
ว้าว้า ใจเย็นสิลูก
ที่ทำฟาร์มดีเนี่ยเขามีสัตว์หลายชนิดมาก อย่างเนี้ยก็ถูกใจพี่ปุ้ยพี่นีโน่ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเป็นคนรักสัตว์กันทั้งคู่ งานนี้น่าจะอยู่ยาวกันบ้างแหละดูท่าเนาะ
มีหอยด้วยหอยทาก
ไม่ใช่หอยเชอรี่
เอาจริงเหรอหอยเชอรี่
เชอรี่เชอรี่นี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
อย่าเน้นบ่อยแม่กูชื่อเชอรี่แม่กูชื่อเชอรี่ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนี่
เย็นเย็น โอ้โหย
พอแล้ว
แค่นี้อ่ะบ้าเหรอ
เอาเผื่อแขกเข้ามาเดี๋ยวปลามันอิ่มเดี๋ยวปลามันอิ่ม
โอ้ย
ให้คนอื่นเขาให้บ้างไม่พูดเล่นให้ได้ปลามันกินแล้วมันก็ถ่ายครับ
เออ ให้เยอะๆนั่น
นี่มันก็เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเราต้องหาที่พักเพราะที่นี่เขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียวมาทานมาเที่ยวมาเรียนรู้แต่เขาไม่ได้ทำที่พักไว้ให้
อ่ะที่พักแถวนี้มีเหรอ
เลยไปอีกนิดเดียว
อ๋อที่เขาบอกว่าเป็นที่พักแห่งใหม่อะเหรอ
ไม่เคยไปเป็นที่พักแห่งใหม่เก๋ด้วยลายล้อมไปด้วยภูเขาและน้ำ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
ตั้งแคมป์
จริงดิ
อ้าว
วันนี้พี่โน่จะพาไปนอนแคมป์เหรอ
ใช่ก่อนกลับวันไงก็กลับไม่ทันแล้วมันเย็นขนาดนี้ดูแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว
สุดยอด
เดี๋ยวเราเป็นพาไปนอนแคมป์
แหมรู้ใจ Follow me จริงๆ เดี๋ยวช่วงหน้าตามไปดูกัน พร้อมกับการแจกพิกัดการเดินทาง และกติการ่วมสนุกรับของฝากจากชลบุรี ถ้าอยากได้ห้ามพลาดสิจ๊ะ
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส CK AMPM ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
แวะชลบุรีแต่สองคู่ซี้ก็เที่ยวเพลิน ถ้าขับรถกลับกรุงเทพอีกก็คงจะมืดค่ำกันเนาะยิ่งมองไม่เห็นทางก็จะยิ่งอันตราย แต่เชื่อใจสองพิธีกรของเราได้ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยหาที่พักเปิดใหม่ล่าสุดแล้วก็เก๋สุดๆ เอาไว้ให้เราแล้ว นั่นก็คือ Camp Tales Cafe Glamp and Grill ชลบุรี ยังไงคืนนี้ก็หายห่วงเลยจ้า
เฮ้ย
โอ้พี่โน่
มาจากทำฟาร์มดีนี่เราฟลุกมากนะมาเจอที่นี่
นี่ ช่างสรรหา
มันน่าสนใจมากเลยว่าเอ๊ะตรงนี้ Ram and Grill
Camp Tales Glam and Grill
ดูตรงนี้บรรยากาศตรงเนี้ยโอเคเหมือนทะเล
ถู
เพราะว่าเราต่อมาจากฝั่งระยองใช่ไหม
กมาแค่ 20นาทีเองเนาะพี่โน่
เรามาตรงนี้ มาปุ๊บมาเจอตรงนี้แต่ว่ารอบข้างมันเต็มไปด้วยป่าเขาลำนำไฟ
ค่ะ มีตั้งแคมป์ให้ด้วยที่เราจะนอนกันคืนนี้ใช่ไหม
เอาอย่าง ใช่ใช่เขามีตั้ง
แต่เรานอนคนละเต็นท์ใช่ไหม
คนละเต็นท์สิถ้า ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวไปลองอยากดื่มอะไร
ค่ะค่ะ กาแฟเย็นนะพี่เพราะว่าช่วงนี้มันเย็นแล้ว
กาแฟเหมือนกัน โอเค มัน นี่บ่ายสาม
ใช่
โอ้โหเขาบอกที่เนี่ยเวลาปลายฝนต้นหนาวนะหมอกเหมิกมีหมดเลย
โอ้โหชอบแล้วหมอกสดชื่นด้วยหมอกไม่ค่อยหงอยหมอกไม่ค่อยหงอย
เอา อ๋อไม่เป็นไรถ้าหมอกหงอยเราก็ถอยให้ถึงหมอกเลยถอยให้ถึงหมอกเลย
พี่จะเลี้ยงกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวน้องขออนุญาตไปเดินชมรอบๆค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปสั่งของให้กาแฟเย็นนะจ๊ะ
ขอบพระคุณมากลวงกาแฟเย็นค่ะเพราะว่าตอนเย็นแล้ว
เอาเย็นมากเย็นน้อยจ๊ะ
เอาเย็นพอดีพอดีไม่ค่อย
พอดีงั้นเดี๋ยวพี่เลือกน้ำแข็งให้
พี่นีโน่เนี่ยใจดีจังเลยอ่ะ มีการซื้อกาแฟให้พี่ปุ้ยด้วย ระหว่างที่รอกาแฟ พี่ปุ้ยของเราไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า ขอเดินชมสำรวจพื้นที่รอบๆแคมป์สักหน่อย เก๋สมใจเลยใช่ไหมจ้าพี่ปุ้ย
ในนี้เขาก็จะเป็นสไตล์แบบโบฮีเมียนจริงๆนะคะแล้วก็มุมจริงๆข้างหลังเนี่ยเป็นลานจอดรถแล้วที่สำคัญถ้าเข้ามาถึงแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมีพวกรถสะสมอะค่ะเห็นแล้วก็แบบอุ้ยไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนอะเด็กๆน่าจะชอบเนี่ยเดี๋ยวก็มาดูก็จะมีแบบมอเตอร์ไซค์สไตล์แบบขี่เหมือนผู้ชายสมัยก่อน มีรถที่เป็นเนี่ยค่ะสำหรับ camper ดูได้ ดูข้างในเปิดได้ด้วยอะ เฮ้ยมันมีกุญแจรถมันใช้ได้จริงแสดงว่าต้องมีการนี่ไงขับจริง ขับได้จริงอันเนี้ยด้วยค่ะโหบรรยากาศดีไม่คิดนะว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยจะมีโอกาสมาแคมป์อันนี้พูดจริงๆครั้งแรกในชีวิตเลยดีใจมากๆสวยค่ะ บรรยากาศมันดีจริงๆนะเนี่ย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหสุดยอดขอบพระคุณครับพี่โน่โอ้โห
ค่ะกาแฟเย็น
รู้ใจรู้ใจเย็นมากเย็นมากเย็นมากตรงนี้ใช่ไหมที่เราอ่ะจะกางเต็นท์นอนกันเพราะว่ามันอยู่ติดน้ำเลยพอดีตรงนี้ใช่ไหม
นี่กาแฟร้อน อันนี้เหรอ
อันนี้เปล่า
เฮ้ยธรรมดาไป
อันนี้เปล่า อันนี้ธรรมดา
มันไม่อินดี้มันไม่อินดี้ ของพวกเรานี่จะต้องออกเด้นๆแนวอินดี้ดำๆบรรยากาศที่มันแบบ
โรแมนติก กลางคืนนี่ปุ้ยจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมว่าพี่จะนอนกับใคร
อันนี้แน่นอนคือยังไงเต็นท์ก็มองไม่เห็นแล้วครับจะสีอะไรมันก็มองไม่เห็นทั้งนั้น
อ๋อจริงจริงจริง
มันเป็นระบบคลุมเต็นท์ชนคลุมเต็นท์ชน คล้ายๆคลุมถุงชน ครับอาหารมีห้องอาบน้ำมี
จ้ะ
สะดวกอ่ะผมว่าเนาะ
แต่พูดถึงอาหารนี่จะพาพี่โน่ไปทานแล้วอันเนี้ย ที่บอกว่ามีเชฟมาทำให้ด้วยเนี่ย โอมากาเสะไทย
โอมากาเสะ
Camp Tales Cafe Glamp and Grill ชลบุรี ตั้งอยู่ตำบลหนองรี อำเภอเมืองชลบุรี ลานกางเต็นท์เปิดใหม่ล่าสุดเมื่อต้นปี 2564 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ แคมป์ที่มีสไตล์การตกแต่งแนวโบฮีเมียน บอกเลยว่าทั้งบรรยากาศและสิ่งอำนวยความสะดวกไม่แพ้ที่ไหนแน่นอน ภายในแคมป์นะคะมีทั้งคาเฟ่ มีร้านอาหาร และที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือที่แคมป์มีเมนูโอมากาเสะปลาไทยบริการด้วย พร้อมทั้งกิจกรรมอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ถ้าใครอยากจะมากางเต็นท์ที่นี่ล่ะก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่คนละ 250 บาทเท่านั้นเอง ตื่นขึ้นมาเนี่ยได้เห็นทั้งวิวน้ำวิวภูเขาทำให้เหมือนพักผ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ
เต็นท์นี่ใช่ไหมที่พี่บอก
ใช่แล้วเอากาแฟไปเคลี้ยงทิ้งที่ไหนแล้วเนี่ย
กินหมดแล้ว
เอาโหกินเร็วมากเดินมาแป๊บเดียว
กินหมดแล้ว จ้ะ
ดูดิ
ยังไม่หมดเลย ก็นี่มันแก้วที่สองแล้วไงพี่ <laughs> เต็นท์นี่ยังไงคะพี่โน่
ให้เจ้าของเขากางให้
คุณอาร์ตเขาดูแลอย่างดี
คุณอาร์ตเขาดูแลเนี่ยอย่างเงี้ยเราบอกว่าอยากได้เต็นท์นี้เขาก็กางให้ดูเขาจัดระบบ
โอ้สุดยอดเดี๋ยวขอเข้าไปนั่งเลยได้ไหมเนี่ย
ดี ช่วงนี้แดดส่องหน้าเราพอดี
เข้าไปนั่งเข้าไปนั่ง
ก็ต้องขอบคุณที่ทางแคมป์เนี่ยเขาจัดเตรียมกางเต็นท์ไว้ให้อย่างสวยงาม เพราะว่าถ้าปล่อยให้สองคู่ซี้กางกันเองเนี่ยน่าจะไม่รอดสักเท่าไหร่นะเนี่ยนะ ช่วงหน้ามาลิ้มลองเมนูโอมากาเสะปลาไทยแนวใหม่ เอาจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามสิจ๊ะ พร้อมกับการแจกพิกัดการเดินทาง แล้วก็มีของฝากจากทางรายการมาด้วยจ้า
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
มา แล้วเวลาที่คู่หูคู่ซีพี่นีโน่และพี่ปุ้ยรอคอย นั่นก็คือการทานเมนูโอมากาเสะปลาไทยแนวใหม่ ที่ไม่ต้องไปไกลถึงร้านอาหารก็ได้ทานนะ เพราะว่าแค่โทรไปจองกับทางแคมป์ก็จะมีเชฟมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าเต็นท์เลยทีเดียวละจ้า เวอร์วังอลังการสุดๆ รสชาติจะเป็นยังไงต้องให้คู่ซีเขารีวิวแล้วแหละ
แน่นอนวันนี้เดี๋ยวที่นี่นะเขามีทีเด็ดคือจริงๆแล้วต้องสั่งจองล่วงหน้าแต่วันนี้เรามาแล้วก็พอดี
จ้ะ
เขาเพิ่งไปตกมา
ตกปลา
เชฟเป็นคนไปตกเอง
สุดยอดเชฟมาละเชฟมาละอันนี้คืออะไรคะ
เชฟวันนี้ มีปลาอะไรบ้างครับ
ผมวันนี้ปลาที่ได้นะครับ ก็จะมีตัวด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าจะเป็นปลาโฉมงามนะครับ
โฉมงาม
แล้วส่วนด้านขวาสีขาวๆอันนั้นชาวบ้านจะเรียกว่าไอโซะนะครับ ถ้าชื่อทางการหน่อยก็คือหมูสีนะครับ
ปลาหมูส
อ๋อปลาหมูสี
แล้วก็อีกตัวหนึ่งสีแดง
ี
อันนี้คือหูช้างครับผม
ค่ะ หูช้าง
นี่หูช้าง
ค่ะค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมโอมากาเสะเลยนะครับเนี่ยนะครับเขาให้มีตะเกียบกลางใช่ไหมครับสองตะเกียบเพื่ออันนึงคีบจากจานส่วนกลางมาใส่ตรงนี้
ค่ะค่ะ คำนี้ก่อน อือฮึ ปลาหมูสีก่อน
ใช่ครับ
ปลาหมูสี
ตัวนี้
นี่นะครับ
อือหือ
โอ้สดมาก
เริ่มต้นด้วยหมูสีตามด้วยโฉมงาม แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะกำลังจะเคี้ยวพอดีคอมันบอกว่าลงไปแล้ว
ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ที่เรากิน3ชนิดเนี้ยที่เขาพูดอยู่เนี่ย
อ่า ค่ะค่ะ
มันจะไม่ตรงตามนี้นะครับแล้วขึ้นอยู่กับว่าเชฟเขาไปตกได้ปลาอะไรมา
อืมอืม ใช่ใช่เพราะว่า
เขาก็จะดูตามไอปลาหายาก
ช่วงเวลานั้น
ปลามีไม่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเวลานั้น
แหมทานกันใหญ่เลยนะทั้งอร่อยด้วย แถมหน้าตาจานอาหารก็ดูดีเป็นพิเศษ เพราะมีเชฟมาเสิร์ฟถึงหน้าเต็นท์เนี่ยแหละเนาะพี่นีโน่ที่เคยทานปลามาแล้วเกือบทั่วโลกยังออกปากชมว่าสดขนาดนี้ใครที่มากางเต็นท์ที่แคมป์เทลต้องมาลองแบบคู่ซีคู่นี้บ้างแล้วแหละ แต่ต้องโทรมาจองก่อนไม่งั้นอดนะ
วันนี้ไปกับพี่โน่มาทั้งวันคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
เชื่อไหมก็แอบมองหน้าอยู่นะเป็นผู้ชายแท้ๆนะผิวมันควรจะเหียกๆได้แล้วนะช่วงเย็นเนี่ย ทำไมมันยังดีอยู่อ่ะ
คืออันนี้ถ้าพูดจริงๆนะมันมีการบำรุงแล้วก็ป้องกันไงคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ป้องกัน
อืม
คือเราคิดว่าการบำรุงคือการกินการนอนการอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรา
ก็อยู่ได้แล้วนะ
ให้เราแบบพอเพียงพอในการที่จะดูแลตัวเอง
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไอ้การกินอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องของสุขภาพ
อืม
แต่เรื่องของภายนอกที่คนเห็นนะมันถูกทำลายคือต้องบอกก่อนว่าสภาพแวดล้อมในปัจจุบันมันแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะ
อืม
แดดก็แตกต่างฝนก็แตกต่างฝนก็เป็นกรดแดดก็แรงกว่าเดิมฝุ่นละอองอะไรทุกอย่างนี่มันสามารถเข้าไปอยู่ในผิวหน้าเรามีทุกรูขุมขนของเรา
อืม เออ
มันทำลายหมดจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเคยเจอคนทักว่าคุณนีโน่ไหมเราไม่ได้แต่งตัวไม่ได้แต่งหน้าทักเลยบอกคุณนีโน่หรือเปล่าบอกครับผมนีโน่ครับ
อืม ค่ะค่ะ
โทษนะครับตัวจริงไม่เห็นหล่ออย่างเงี้ย
โอ้
มันทักกันขนาดนั้นอะคือมันพังมากมันพังมาก
เจ็บไปถึงหัวใจ เออ
เราก็เอ๊ะกลับมาดูตัวเองว่า ต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะถ้าไม่ดูมันจะพังไปกว่านี้
อืม
ก็ไปสรรหาครีมต่างๆอะไรมาใช้มันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่าริ้วรอยต่างๆนี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้แต่กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้ที่มันไหม้เป็นปื้นหมดแล้วเพราะแดดมันเผาเนี่ย
อืม อืม
ใช้ไปแล้ว2 เดือน3 เดือนคือเอาพูดง่ายๆคือไม่ได้ตอบโจทย์จะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยไม่ชัดเจนเลยจนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ลภารดีเราก็เฮ้ยเปิ้ลตอนก่อนคลอดลูกตั้งแต่ตั้งท้องมาจนคลอดลูกเปิ้ลผิวเปลี่ยนมากคือกร้านมากพูดง่ายๆคือรูขุมขนขยายริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันเห็นได้ชัดขึ้นเรายังบอกว่าเฮ้ยเปิ้ลสงสัยจะแย่แล้ว
อืมอืมอืม
หลังคลอดลูกจะกลับมาวงการยังไงวะหน้าแบบหมองมากเลยอยู่ดีๆไปเจอเขาหน้าเขาปิ๊งมากผิวนี่ละเอียดเลยแล้วก็ถามบอกเปิ้ลหาหมอที่ไหนเปิ้ลบอกไม่ได้หาหมอเธอใช้อะไรเขาบอกเขาใช้ไตรลาจีน่า
อืมอืม อืม
เราก็บอกว่าหาซื้อได้ที่ไหน
ค่ะ
เราก็นึกว่าเป็นครีมต่างประเทศหรือต้องเป็น counter brand อะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าเปิ้ลบอกพี่โทรไปเลย 1577เราก็อุ้ย1577หรือของโทรทัศน์
อ๋อ อืม
เมื่อก่อนเป็นคนไม่เชื่อเรื่องของโทรทัศน์เลย
อืม
มีความรู้สึกว่ามันมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปแต่เปิ้ลบอกเราสมัยนั้นนะบอกเราพี่เขาทำมาจะ10
อืม
ปีแล้ว
โอ้
เราก็เอาวะเปิ้ลบอกก็ลองโทรไปสั่งดูก็โทรไปที่1577แล้วก็สั่งมา สิ่งที่ได้คือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้
อืม
วันแรกที่เปิดใช้นะปุ้ยนะ
ครับ
เนี่ย
นี่
ผู้ชายกลัวที่สุดคือเหนอะ
เออ
กลัวเหนียวกลัวเหนอะอ่ะก็แต่ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้วะลองดู
ค่ะ
ก็แตะเงี้ยควักเงี้ยแล้วก็ป้ายไปทั่วหน้าเพราะว่าอันเนี้ยตัวเดียวใช้ได้ทั้งหน้า
อืม อืม อืม
ใต้ตาขอบตาอะไรใช้ได้หมด
อุ้ยเหมาะกับผู้ชายนะกระปุกเดียว
สะดวกมาก
อืม
ทาปุ๊บสักพักก็แตะหน้าตัวเองเฮ้ยมันซึมหายไปไหนหมดเร็วมาก
เออ
นะก็ใช้ไปได้สัก2 อาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักเลยไปทำอะไรมากับหน้า
อืม
รองพื้นก็ไม่เปลือง
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่เราตกใจมากว่าเฮ้ย2 อาทิตย์เองเหรอ
อืม
ทักขนาดนี้ไม่มั่นใจแล้วเพราะมีคนบอกว่าครีมทาหน้าหรือเซรั่มต่างๆเนี่ยบางทีเขาไปใส่สเตียรอยด์หรืออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเหมือน
มันจะทำให้เร็วใช่ไหมอืม
เร็วขึ้นแต่มันไม่ดีในระยะยาวใช่ไหมก็ส่งไปให้เพื่อนตรวจ
อ่ะแล้วพี่โน่ทำไงอ่ะ อาชา
เพื่อนกลับมาส่ง list มาเลยนะว่ามีสารมีอะไรแบบเยอะเต็มไปหมดเลยบอกว่าไม่มีอะไร
หลอกเขาไม่ได้อะค่ะคนนี้
แกใช้เลยคือเอางี้ดีกว่าผมบอกก่อนว่าผมพูดจริงว่าผมไม่เชื่อเรื่องของขายในโทรทัศน์
เออ
ผมจะส่งตรวจก่อนและอะไรที่ผมไม่ใช้จริงเนี่ยผมจะไม่เอามาพูด
อืม อืม
อันนี้ผมกล้าพูดเพราะผมใช้หมด2กระปุกนะริ้วรอยต่างๆนะมันแลดูจางลงไม่ว่าจะเป็นหน้าผากผมใต้ตาตีนการ่องปากร่องคาง
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
แลดูจาง
ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นดีจนคนทักแล้วทักอีกทักแล้วทักอีกก็เลยมานั่งพูดอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
เพราะว่ามันดีจริงๆ
ค่ะ
ก็เอาอย่างนี้วันนี้อยู่กับปุ้ยมาตั้งหลายทริปละไปหลายหลายที่ละทิ้งทวนเลยผมให้โปรพิเศษวันนี้เลย
ค่ะ โอ้ย
อ่ะเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรนะครับโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับเตรียมกดมาที่1577หรือ LINE ของเรา @trilagina นะครับโปรวันนี้ผมจะให้แค่200สายเท่านั้นซื้อ1แถม1แถมพกพา2ครับ
อืม
ไม่พอผมแถมหน้ากากผ้าลายใหม่ไปอีก1
ค่ะ
5 ชิ้นนี่ปกติ 7,800 บาทวันนี้เอาไป 2,900 บาทใช้ได้ 3 เดือนตกวันละ30
อืม
กว่าบาท
อืม
ถูกซะยิ่งกว่าถูกผมไม่ได้มาขายแล้วผมจะรวยขึ้น
เอออันนี้จริง
แต่ผมมาขาย 1 ผมสนุกผมได้เที่ยวผมได้ออกรายการผมได้ทำงาน 2 ผมพูดเรื่องจริงว่าของที่มาเนี่ย มันดีจริงๆเอางี้ดีกว่าแม่แอบใช้ก่อนผมอีกผมไม่รู้ใช่แต่กลัวลูกด่าว่าซื้อของโทรทัศน์มาใช้
แม่พี่โน่นะอืม อ๋อ
แม่เลิกใช้ครีมต่างประเทศหมดแล้วนะเพราะว่าแม่ก็หันมาใช้ตรงนี้หรือแม้กระทั่งคนรอบข้างผมใช้จริงหมดนะครับ
ค่ะค่ะ อืมอืม
วันนี้โปรพิเศษนะครับกำลังจะหมดแล้ว200 สาย
ค่ะ
1 แถม 1 แถมพกพา 2 แถมหน้ากากผ้าในราคาเพียง 2,900 บาท
โอ้ยวันนี้เรามาเที่ยวเนี่ยถือว่าตรงเนี้ยจะเป็นที่สุดท้ายละพี่โน่ผมไม่ได้นะให้แบบว่าแค่200สายไม่ได้เลยต้องเพิ่มแล้วล่ะวันนี้
ครับ อ่ะงั้นผมเพิ่มให้อีก100 สายเพราะมันเป็นทริปสุดท้าย
เออ
ที่ผมจะมาเที่ยวกับพี่ปุ้ย
ค่ะค่ะ
เอาไปเลยอีก100 สายนะครับเทกระจาดโดนด่าก็เป็นโดนด่า
อ่าอ่าอ่า อีก100สายนะ
1 แถม 1 แถมพกพา 2 แถมหน้ากากผ้าลายใหม่อีก1 ชิ้น 5 ชิ้นในราคาเพียง 2,900 บาทไม่ต้องจ่าย 7,800 ไม่ต้องจ่ายจ่าย
ค่ะ เออ
2,900 ไม่เชื่อผมเชื่อพี่หมู
ค่ะ
พี่หมูแก่กับผมเกือบ10 ปี 9 ปีอ่ะ
เออ
ยังหนุ่มปิ๊งอยู่เลยเอาจริงๆนะผิวนี่ดีมาก
มาก
นะแต่พี่หมูก็เป็นคนดูแลตัวเองมาแต่ไหนแต่ไรไง
ใช่ใช่
คุณปานธนพรเนี่ยพี่ปุ้ยก็ใช้อยู่ดูหน้าได้เลยคุณบุ๋มปนัดดาหรือแม้กระทั่งเจนนิเฟอร์คิมเดี๋ยวเมื่อก่อนเรียก
ค่ะ พี่ปุ้ยไทโย จ้ะ อ่าอ่า เจ๊
เจ๊โอ้โหเดี๋ยวนี้ต้องเรียกหมวยหมวย
ป้า เออนี่ต้องเรียกหมวยว่าหมวย
หมวยคิม ทุกคนใช้จริงถ้าไม่จริงเขาไม่มาพูดกันหรอกครับของไทรจีน่าไม่ใช้ไม่ให้มาพูดเลย
อืมอืม อืม
โปรวันนี้แถมเยอะนะครับสำหรับคนที่รู้จักไทรจีน่าหรือถ้าไม่รู้จักเปิดใจแล้วลองสั่งดูครับเป็นโปรเซรั่มล้วนนะครับ
อืม
1 แถม 1 แถมพกพา 2 แถมหน้ากากผ้า 1 ในราคาเพียง 2,900 บาทโทรมาที่ 1577 หรือ Line @ไทรลาจีน่าส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนครับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายอย่าลืมนะครับว่าใช้ได้ 3 เดือนตกวันละ 30 กว่าบาทเท่านั้น
โอ้ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
1577 ครับ1 แถม 1 แถมพกพา 2 แถมหน้ากากผ้า 1 ครับ
ค่ะไหนพี่โน่ขอดูหน้าหน่อยสิหลังจากไปทั้งทริปเนี่ย
อ่ะให้ดูนะวัย
ฮะ
55 ของผม
ค่ะ โอ้โหพี่ น้องโน่ โอ้น้องโน่เกิดระยองโตชะอำเป็นคนระยำ <laughs> โหวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่โน่ที่พาปุ้ยมาเที่ยวแบบ New Normal นะคะมีความสุขมากได้เปิดหูเปิดตา
คือจริงๆก็ต้องขอบคุณรายการด้วยแหละเพราะว่ารายการก็นำเสนอสถานที่ต่างๆซึ่งโอกาสที่พี่จะมาทำแบบนี้มันก็น้อยอยู่ดีๆจะขับรถมาแล้วก็มาเที่ยวฟลุปหมดอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณนะครับฟาร์มดีคาเฟ่
ค่ะ
Camp Tales Cafe Glam and Grill นะครับที่ชลบุรี
อ่ะ โอ้ขอบคุณนี่ด้วย
เนี่ยที่เนี่ย
Speedboat White Shark ค่ะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวตามพวกเราสองคนนะคะก็ไปดูเรื่องของพิกัดการเดินทาง
ครับขอบคุณพิกัดด้วยครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะกติการุ้นรับของฝากกันได้หลังจากนี้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการแจกพิกัดการเดินทางทริปทางผ่านชลบุรีในวันนี้ เริ่มเดินทางโดยรถยนต์ออกจากท่าเรือเพอำเภอเมืองระยอง มาแวะที่ทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มอำเภอเมืองชลบุรี ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ เราก็ search เข้าไปเลย Google Map ค้นหาคำว่าทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มเดินทางต่อไปด้วยรถยนต์ออกจากทำฟาร์มดี มาพักกางเต็นท์กันที่ Camp Tales Cafe Glam and Grill หนองรีชลบุรี ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเอง ก็ search Google Map เหมือนเดิม ค้นหาคำว่า Camp Tales Cafe Glam and Grill ชลบุรี ก็ตามมาเช็คอินกางเต็นท์เก๋ๆแบบนี้ได้แล้วละจ้า สถานการณ์ไวรัสโควิดช่วงนี้นะรุนแรงแล้วก็ไม่ปลอดภัย ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยห่างไกลไวรัสกันนะจ๊ะ และสัปดาห์หน้า Follow Me จะพาไปเที่ยวทั่วไทยที่จังหวัดไหน เดินทางไปได้ยังไง และจะพิเศษขนาดไหนก็ต้องติดตาม Follow Me ทุกวันเสาร์บ่ายโมง 40 อย่าลืมนะจ๊ะ